เหยียบรองเท้าหนู
ไหนอ้วน อ้วนไปดูยายสิ ไปดูยายก็ทำอะไร จะเก็บของ
ว่าจะไปดูตรงน้ำ ดูขวดตรงหน้าบ้านน้องก็อยู่ก็ไม่ไป
ยังไม่ได้ไปดูเลยเขาเก็บไปแล้วกันเนี่ยแต่เขาก็เหลือไว้ให้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เก็บไว้ตั้งแต่เช้า
เก็บขวดเหรอ
ก็ขยะมาเก็บไปหมดแล้ว
โอ้ใช่ใช่ลูก
ขยะมันมาเช้า
ใช่ใช่เอาไปหมดแล้ว
เบาๆเบาๆลูก เบาๆในบ้านคุณยายไหนหลังไหนของคุณยาย
นี่
อ๋อหลังนู้นเนาะหลังนู้น
ไปล้างชามตรงนี้
หลังนู้นหลังนู้นล้างจานตรงนี้เลยง่าย
ง่าย ง่าย
เอารองเท้ารองเท้ารองเท้าไปไหนไปเอารองเท้ามา
เสื้อสีชมพูกางเกงสีชมพู
ใช่
รองเท้าสีชมพู
ใช้ชมพูหมดคนนี้
<laughs> ชอบเหมือนยายนะยายก็ชอบสีชมพูหมด
ชอบสีชมพู
เกิดวันพุธแน่เลยยายก็เกิดวันพุธชอบสีชมพู
น้องเกิดวันอะไรลูก
วันอะไร
น้องรู้ไหม
วันอาทิตย์
หยีไม่ออกไป หยีไปไหนแล้ว
หนูไปหาพี่หวานหนูไป
เดี๋ยวอย่าเดินอย่างนั้นรอผู้ใหญ่ก่อน ค่อยๆเดินดูรถด้วยหัดดูรถด้วย หัดดูรถด้วยดูซ้ายดูขวา ดูรถด้วยนะน่ะ ไปเข้าไปหายี่หวาเลย จะล้มทับตัวเองเนี่ย เดินออกมาเนี่ย ไอ้ล้มทับตัวเองมาเลื่อนมาอีกออกมาอีก ออกมาอีก นี่ โกงจังเลยเนี่ย
ว่าจะไปดูตรงนั้น ดูขวดตรงหน้าบ้านน้องแป๊บนึงยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไปดูเลยเขาเก็บไปแล้วกันเนี่ยแต่เขาก็เหลือไว้ให้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เก็บไว้ตั้งแต่เช้า
เก็บขวดเหรอ
ก็ขยะมาเก็บไปหมดแล้ว
โอ้ใช่ใช่ลูก
ขยะมันมาเช้า
ใช่ใช่เอาไปหมดแล้ว
เบาๆเบาๆลูก เบาๆในบ้านคุณยายไหนหลังไหนของคุณยาย
นี่
อ๋อหลังนู้นเนาะหลังนู้น
ไปล้างชามตรงนี้
หลังนู้นหลังนู้นล้างจานตรงนี้เลยง่าย
ง่าย ง่าย
เอารองเท้ารองเท้ารองเท้าไปไหนไปเอารองเท้ามา
เสื้อสีชมพูกางเกงสีชมพู
ใช่
รองเท้าสีชมพู
ใช้ชมพูหมดคนนี้
<laughs> ชอบเหมือนยายนะยายก็ชอบสีชมพูหมด
ชอบสีชมพู
เกิดวันพุธแน่เลยยายก็เกิดวันพุธชอบสีชมพู
น้องเกิดวันอะไรลูก
วันอะไร
น้องรู้ไหม
วันอาทิตย์